สวัสดีครับขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับผม วันนี้ไม่ได้มีบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ก็พามาดูบรรยากาศหลังร้านนะครับผม เป็นการเก็บงานทำสีนะครับ อันนี้ชุดนี้เป็นชุดรับแขกนะครับ ชุดรับแขกหลังมันจะถอดได้ นี่ครับ ตัวนี้เป็นหลังเขาเดี๋ยวหลังเขาจะมาเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ สวยนะครับ ชุดนี้เป็นไม้พยุงทั้งชุดเลย เตรียม ทำสีจัดส่งให้ลูกค้ากัมพูชานะครับ ลูกค้ากัมพูชาก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าแบบเราๆนี่เองนะครับผมซื้อเอาไปจำหน่ายเอาไปขายต่ออีกทีนะครับ เพราะว่าไม้พยุงมันจะเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ หายากแล้วก็จะ มีไม่ทั่วไปนะครับ จะมีเฉพาะบางแห่งบางที่นะครับ และโชคดีที่เรามีนะครับ เราก็พอมีสินค้าเป็นบางช่วงก็ได้แบ่งปันให้พ่อค้าแม่ค้านะครับ เอาไปขายต่อไปทำกำไรนะครับผม หรือว่าท่านที่ซื้อไปใช้นะครับ ซื้อไปใช้ อยู่บ้านนะครับ ก็หรูหรานะครับผมหรือว่าเอาไปขายก็ร่ำรวยแน่นอนนะครับ เฟอร์นิเจอร์ไม้แบบนี้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการเอาไปขายนะครับ ก็สามารถทักได้นะครับ มีราคาแบ่งปันให้นะครับ ราคาแบ่งปันราคาที่พ่อค้าแม่ค้าไปต่อได้นะครับ หรือว่าซื้อเอาไปใช้นะครับ เราก็มีราคาลดราคาพิเศษให้นะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นชุดรับแขกไม้พยุงล้วนทั้งชุดเลย เราจะทำสีเงาด้วยการพ่นนะครับ เราจะใช้การพ่นเนี่ย ตอนนี้มันฝนเพิ่งตกฝนเพิ่งตกและแดดไม่ค่อยมีอากาศจะค่อนข้างเย็นสบายนะครับ การพ่นสีเงาแบบนี้ สีเขาจะชอบแบบนี้นะครับ อากาศเย็นๆนะครับ แต่ถ้าอากาศร้อนนะครับ สีเงาจะไม่ค่อยชอบนะครับ หรือว่าถ้าเราทำสีด้านนะครับ สีด้านอากาศเย็นแบบนี้ก็จะไม่ค่อยถูกกับสีด้านนะครับ สีด้านต้องทำตอนที่อากาศร้อนๆนะครับ อากาศร้อนๆนี่เตรียมทำสีนะครับ หลายอย่างเลย นะครับ ขอขอบพระคุณลูกค้านะครับ ลูกค้า ชาวกัมพูชานะครับ ก็อุดหนุนเรากันมาด้วยดีโดยตลอดนะครับ มีสินค้าก็จะส่งให้กันถึงกันตลอดนะครับ โอเค ขอขอบพระคุณมากครับ